สวัสดีครับผมมาอีกแล้วมาอีกแล้ว สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับ มาหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับผมมายกย่อ นะครับ พานกึมกับขามน้ำคือเก่าแล้วครับผมฟังคุณอีกแล้ว เดี๋ยวจะได้ขามไปหาพานกึมแล้วครับเนี่ยลอยน้ำขาม เดี๋ยวขออนุญาต ขามน้ำขามทะเลกันได้ครับเด้อ ครับผมตอนนี้ได้ลอยขามมาแล้วครับผม ขามมาเมื่อนี้มารุ่นกันครับว่าสิมานบ่สิได้ป่นหรือสิได่ต้มครับเนี่ย เช้าวันอาทิตย์ครับผม ทางปุ่นจะเป็นมือปืนครับปูนได้เทิงกกใหม่ เป็นจอบยิงปลา <laughs> ครับเห็นไหม เทิงกกใหม่ครับพี่น้อง ดำกระมึบอยู่พุ่น เขาจะมาจอบยิงปลาครับผม ทางนั้นเพิ่นไงลงมาไล่ปลาครับปลาเฟี้ยฟังครับตอนนี้ ปลาเฟี้ยฟัง เดี๋ยวเราค่อยมารุ่นกันครับผมรุ่นกันยาวๆ โอ้เสียงยิ่งแล้วครับผมทางพุ่น
มันนี่บ่ได้ดอกพ่อใหญ่บ่คือ อยู่บัดหนึงบัดสอง
หลังเขียว ป๊าบ
เออหลังเขียว
เอาหลังเขียวปลานิ่นเด้
ที่เด็กว่าใหญ่แหละเขาไปสดไปใส่บ่ได้เด้
แม่น คนเคยหากินเด้ หากินนอนที่ห้องด้วยทำฮีทำห้อนอยู่เลย
มาส่วนเรามึงสิไปใส่นี่นะมึงบอก
โอ้กินยาสูบแห้งเนาะ แค่ก้นสูบครับน้ำลายแตกน้ำหมดแล้วหอม ไปดีวะเนาะทั้งหนึ่งก็บอกนอนซะเนาะ เอามาแล้วมาแล้ว เอาตัก
ไป เก็บเจ้าไว้
มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วครับผม บาทสองบาทสามอยู่ ขออนุญาตเอาปลาใส่กระชังก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มัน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 
ลอยแล้วอะไร
ปลายังตายบุญ
มันคงไล่แล้ว
ปลายังตายวะ
ลอยแล้วออกมาแล้ว
ปลาน้อยปลาน้อยออกกดมา
เราอยู่ฝั่งคุณก็พ่อเราเองกับของเก่งเลยไหม
อยู่ใส่
คนเรา
คนลาววะ
เอาคนเรา
เอาวานคนไทยวะ
แต่พ่อไปบ่ได้ไหม
มาสามมาสี่ หลังเขียวยุงปาบ บุบบับฟาดบึ้ม แลนหลังเขียวตามด่ากันบึ้ม ครับเรือมาเลยครับผมต้องเฝ้ายก วาบ นี่ครับ เรือแลนผ่านครับผม เขาต้องเฝ้ายกขึ้นครับ วาบ ครับพ่อใหญ่อินก็พึ่งมากครับผม
ฮะ
ครับ
ฮะ
พ่อใหญ่อินเรานอนบ่หลับ
ไว้มาตะ
เราพึ่งมา
คำแล้วอยู่ห้อง มันหยุดมาตะคำนอนในห้อง
วันชัดวันจันทร์
มืออื่นอีกไปอ่ะ มือฮื้อก็บ่เอามาหรอกมือฮื้อ ตื่นก็บ่มา ตื่นกับวันพระบ่มา
ต่ำปะ อ้าวได้แล้วนะ ได้แล้วครับตัวหนึ่งครับผม บับบับปับ นี่ครับผม
ลงไปเงี้ยมันแต่อะไรอยู่เนี่ยปลาเนี่ย
ได้เท่าตัวสองตัวยังดีครับผม เอือบ ขออนุญาตใส่กระชังก่อนครับผม นะครับบาทได้บาทบ่ได้ครับผม
12น้ำมันแล้ว
แล้วแต่บาท <laughs> บาทได้ ได้เท่าโตสองโตสามโตครับบาทบ่ได้ก็บ่ได้เลยนี่ ซื้อกินบ่แซ่บ ยกมันค่อย
ไปซื้อกินเคยอยู่เน่านะแต่มันซื้ออย่างนี้ ซื้อตลาดมันติดยังไม่ได้แล่นไก่
ยกมันค่อยได้อรรถรส
จานละ20
ทัดเด็ด ปั๊บปลาน้อยครับ
ไปใช้อีสองปะ
ปลาน้อยหลอด
มันจับอย่างนี้ อย่าละมึง ไม่เปลี่ยนได้นี่
เล่ใหม่นะใหม่ผู้ใด
ให้เพิ่นน่ะ ฮะ เมื่อไหร่ จิโก้ว่าหรอเขาคือเฮือจิโก้
เฮ้ย ซัวเมียอยู่ออกข้างนอกเนาะ
นั่นนะมั้ง
ซัวเมียอยู่ออกข้างนอกมาแล้วครับผม ได้ทีละโตสองโตยังดีครับ นี่ครับ3 นิ้วครับผม
ไม่ได้กินปลาสองมือเลยเนี่ย
ช่วงนี้เอาเบิดครับไว้แดดเดียว3 นิ้ว นี่ครับผม
ยังไงไม่รู้ว่าไง
เดี๋ยวขออนุญาตใส่กระชังมาเด้อพี่น้องเลย
ตัว
นี่ครับเริ่มทยอย ได้บัตรโตสองโตแล้วครับผมนี่ครับผม ใส่งามๆครับ ใส่งาม3-4 โต ติดตามกันไปเรื่อยๆครับผมยาวๆเลยคลิปนี้ มือหมานมือบ่หมานครับผมหาอยู่หากิน ทำโอ้ห้องใส่แล้วนะโอ้ยอย่าเฝ้าปล่อย
เขาสองตัว
เอาไปซื้อเอาเด้อมา20 บาท กระทิงแดง2ให้ไป3วาบ ไปซกใหญ่ขึ้นนะพญาอิน ซูมพญาอิน
มาเล่น เอามาสวยนะ
สามแยก
มันบอกว่ายังไงบ่เข้าปลาวะ บ่เข้าตีปลาวะ
มาแล้วเอาโอ้
ขยะ ขยะขยะ
ว่ามันปลาดินเว้ย
ปลาดินนี่
ถุงขยะ
ปลาดินไม่อยู่หรอกปานนั้นนะปึ๊ดไปแล้ววะเนี่ย
บึ้ม
นี่แหละไง
เปลี่ยนใหม่ล่ะ ชัดเด็ดชัดเด็ด บึ้มบัม
เออเขาอยู่เขาก็ไม่กี้เลย
โอ้โกงงามแท้ ได้สี่ด่าน
โอ้สำคัญสีด่านของที่ของเรา
ยีโซกบ่บ่อนมา
เราเป็นเพื่อน
ตะเพียนบ่ ปั๊บ
ดังเขาหอไก่ที่น่ะ ดังเขาอยู่ไปพุ่นเนาะ ทีมมันเรียนหน้าไว้ทีมมึงอีกหลายทีมนี่ไง
มาโชว์
3 โล 8
ยก
น้องใครใส่แล้ว วันนี้มันใครใส่แล้ว ขาห่อนห้อง
ช็อตเด็ด วาบ
นี่ดีเลย
นานเด็ดเลย มาเลยครับมาเลยครับ
มาแล้วมาแล้วฮะ
4 นิ้วมาแล้วครับผม
สีนิ้วจำหนีไ่ได้
นี่ครับ
ตอนย่อที่ตรงกรอบ
นี่ครับมาแล้วครับผม
มาพูดเลย อยู่ตรงกรอบ ตรงดีตอนนี้มึงโดดเอารถอีกตัวมึงยังไง
ขออนุญาต ใส่ ตะไคร้เลยครับผม
ตรงดีไหมอีโซมึง
บึ้ม เอา
ปวดร้อยมาแล้ว
คงเดิน
ถอยไหมถอยไหม
โอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปั๊บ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 
ต่ำไหลคุณนะตอนนี้เยี่ยนเลี้ยวมาแล้ว
บึ้มบั่มบึ้มบั่มบึ้มบั่ม โอ้แบตไก่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ปึ๊บ บึ้มบั่ม
โอ้โห
เอ้า วานเป็นติดปลา
มัดมาแน่นมัดมาแน่น มัดไหมมัดไหม มันมาแน่น
ชะโดติดเบ็ด
จ่าคนเลยว่า จ่าเงินป่าไงว่าโดดปอกโดด ทางร้อยมาไหนไง
เอาจวดจาดฟาดบึ้ม มา3 โล 8เด้อ
กระสังมาทำมาอ๋อ ลืมเสียงเที่ยงอยู่กระสัง
ครับพี่น้องเอ้ย แบตก็เริ่มสิเบิดแล้วครับ
ซื้อไหมซื้อไหมต้องแบ่ง
แบตสิเบิดแล้วครับผม
โลบาทดีเยอะ
เอาวันนี้ยกเบิ้ง ตาสุดท้ายครับผมจะได้ปิดคลิปแล้วครับผมเดี๋ยวจะมาเบิ้ง ภาพร่วมกันครับว่าผลงาน ของมื้อนี้ ใครก็มือวันศุกร์อยู่ครับผม
ปล่อยนี่ปลาคน
ผลงานมื้อนี้ก็ได้จับอยู่ครับ
ไงปล่อยนี่ปลาคนวะ
ใส่ใหญ่อยู่
ไอโด
เอาเกิมโชว์พี่โซ่น้องด้วย ยีสกใหญ่ด้วย3 โล 8 บึมบั่ม คือยกโชว์พี่โชว์น้องมึงดู ผลงานของมื้อนี้ เป็นยังไง โอ้พี่น้องเลย นี่ครับผม นี่ครับ ใส่งามอยู่ครับผม
มันผู้เดียวของเมียเลย
ครับผม
ผมอยู่เลยนี่ ผมมีผู้เดียวของเมียแล้ว
ครับคลิปของมื้อนี้นี่ของวันอาทิตย์ มื้อนี้นี่ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก็ได้ครับเด้อชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผม กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผม ช่องน้อยๆอยู่ ครับผมครับสวัสดีครับ